เนี่ยคลิปนี้นะครับพามากิน ซีฟู้ดนะครับแบบไม่อั้นนะครับบุฟเฟ่ซีฟู้ด399ถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ
เป็นบุฟเฟ่ต์มีเวลา90
ครับผม
นาทีนะครับ
90 นาทีใช่ไหมครับครับผมนี่มาแล้ว
ครับ
นะครับเป็นบุฟเฟ่นะครับ90 นาทีนะครับปิ้งย่าง ชื่อว่า Seafood Only นะฮะ ถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับเปิด 4 โมง เย็นถึง 5 ทุ่มนะครับ เวลาของผมหมดที่ทุ่ม 45 มา 2 คนนะครับคนละ 399นี่ครับ นี่ ดูบรรยากาศในร้านไหม นะฮะ ก็คือหยิบได้เลย อาหารจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวแล้วก็โต๊ะนะ โต๊ะนั่งนะครับบรรยากาศ เราจอดรถเนี่ยฮะ ด้านหน้าเลยจะมีจอดรถอยู่เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ใกล้ๆกับThe Walk เลย The Walk มันนิดเดียวนะครับ ก่อนถึงปั๊มบางจากนะครับ Seafood Only นะฮะ บรรยากาศปุ๊บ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  น้องจอยตักมาแล้วมีเขียงให้ด้วยเหรอ
มีอุปกรณ์ให้
เขียงกับมีดให้ด้วยโอ้ยที่คีบก็มี หอยนะครับ
เหมือนเขาเพิ่งเปิดเดือนเดียวเอง
นี่ แล้วก็มีตะแกรงย่างอยู่นี่ เอาละครับ ลุยเลยไหมลุยเลยไหม ลุยเลยครับนี่ ของโปรดผมโอ้ยกุ้งตัวสีฟ้าๆสวยมากเลย นี่ไปแล้วกุ้งของเรา นี่ฮะจากเตาปิ้งของเรานะครับเดี๋ยวพาไปเดินสำรวจ อาหารหน่อยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับนู่น นี่ มาดูของทะเลดีกว่ามีอะไรบ้าง มีปลาทูด้วยครับ มีปลาหมึกนะครับ หอยอะไรเนี่ย มีกุ้งด้วยนะครับ กุ้งมี2แบบครับ กุ้งกล้ามสีฟ้ากับกุ้งที่แบบนี้ แล้วก็มีปูด้วยครับ นี่ตรงนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหอย อุ้ยหอยหลอดก็มี ส่วนพวกเนื้อหมูอะไรก็มีนะครับนี่ครับ หมักมาแล้วด้วยนะครับ ข้าวผัดก็มีครับข้าวผัด ผลไม้นะครับน้ำเก๊กฮวยก็มี อ๋อมีน้ำดื่มในตู้นั้นด้วย มีน้ำดื่มด้วยเหรอครับอันนู้นด้วยเหรอครับ อันนู้นก็หยิบได้เลยครับ 90 นาทีนะครับ อุ้ยตรงนี้มีส้มตำด้วยครับส้ม เมนูส้มตำด้วย ปลาหมึกลงแล้วครับ เธอหาที่ว่างก่อนครับ ลงไปทั้งตัวเลยเหรอครับ เรามีเขียงด้วยนี่เขาให้เขียงมาด้วย หั่นก่อนเลยเหรอ ยกมาหั่นบนเขียงนี่ครับ เอาละครับวางลงไปแล้ว โอ้